สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาในส่วนของ เพจแฟลชงานส่งนะครับ เป็นการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนนะครับ ลูกค้าส่งมาทำนะครับ ในรุ่น OPPO นะครับ อ่ะนะครับ OPPO A ห้าสาม นะครับ เป็นการติดล็อกรายเดือน ตัวนี้นะครับส่งทำหนึ่งวันนะครับ ถึงเช้ากับเย็นนะครับ การติดล็อก รายเดือนนะครับ ก็คือท่านไม่ได้จ่ายค่าบริการ นะครับ เขาก็สั่งล็อกนะครับ เป็นหน้าล็อกกาอากาศนะครับ ก็คือเป็นหน้าสีขาวล็อกนะครับ จะเขียน ให้ท่านไปจ่ายเงินนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าท่านไม่อยากจ่ายเงินเขานะครับ ท่านก็ส่งให้เราทำนะครับ โดยส่งทาง Kerry เจ เอ็น ที ไปรษณีย์ไทย แฟลชเอ็กเพรสนะครับ ขึ้นที่มุมจอตรงนี้นะครับ ส่งทำหนึ่งวันนะครับ ของถึงเช้ากับเย็นนะครับ ท่านส่งแล้วท่านก็แจ้งเลขพัสดุให้เรานะครับ ตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือน ในรุ่น OPPO A ห้าสาม นะครับ หลังเครื่องนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเขียนเอาไว้นะครับ เป็น ซี พี เอช สองหนึ่งสองเจ็ด นะครับ ถ้าท่านงงท่านก็เอาไป search ใน Google นะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านก็จะเจอรุ่นนะครับ เขาจะเขียนเอาไว้เลยว่า OPPO A ห้าสาม นะครับ หลักการง่ายๆนะครับ ก็ส่งให้เราทำ หนึ่งวันนะครับ ก็หลังจากทำทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับ แต่นะครับ ยกเว้นนะครับ ห้ามตั้งค่าโรงงานหรือภาษาไทย ที่เขียนว่า ตั้งค่าตามเดิมนะครับ ทุกอย่างใช้ได้ยาวๆอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จากที่เราลองมานะครับ มีเงื่อนไขแค่นี้อย่างเดียวก็คือ ห้ามตั้งค่าตามเดิม หรือตั้งค่าโรงงานนะครับ ห้ามเข้าไปตั้งอย่างนั้นนะครับ ตั้งปุ๊บ โทรศัพท์จะกลับไปล็อกนะครับ จะกลับไปล็อกใหม่นะครับ เนี่ยห้ามเมนูนี้นะครับ ห้าม นะครับ ห้ามกดเล่นนะครับ อย่างอื่นก็ใช้ได้ปกตินะครับ ดูหนังฟังเพลง นะครับแชร์ Wi-Fi นะครับ และที่สำคัญตัวนี้นะครับ ใส่ได้ทุกซิมนะครับ ตัวนี้ก็จะลอง เป็น ดี แท็ก นะครับ ก็ ติดปัญหาก็ส่งมาทำได้นะครับ หนึ่งวันถึงเช้ากับเย็นนะครับ ตัวนี้ห้ามตั้งค่าตามเดิมทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ก็มีอะไรก็ทักที่เพจแฟลชงานส่งนะครับ พิมพ์บน Facebook ว่า แฟลชงานส่งนะครับ หรือเดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้ไว้ให้นะครับ ติดต่อที่เพจแฟลชงานส่งนะครับ ก็ส่งทำหนึ่งวัน ทุกอย่างใช้ได้ปกติ ห้ามตั้งค่าตามเดิมนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปก็คือห้ามตั้งค่าตามเดิม อย่างอื่นก็ใช้ได้ปกตินะครับ ตัวนี้ห้ามห้ามเข้านะครับ ห้าม ตัวนี้ห้ามนะครับ ห้าม โอเค ก็ทักกันมาได้นะครับ ติดปัญหานะครับ เพจเปิดมา สี่ ปีนะครับ ไม่มีความจำเป็นจะต้องโกงท่านนะครับ ก็เข้าไปดูผลงานต่างๆที่ผ่านมานะครับ เข้าไปดูใน playlist ก็จะมีการอัปเดตการส่งให้ลูกค้านะครับ ส่งกลับคือลูกค้าตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาจะส่งกลับทุกอาทิตย์นะครับ ก็คือจะมาทำวิดีโอเนี้ยทุกอาทิตย์นะครับ ยังไงก็ฝากวิดีโอนี้เอาไว้นะครับ กับการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือน OPPO A ห้าสาม นะครับ